เดี๋ยวไปเห็นหมู่ติ
ปาด หญ้ามันหลาย มันนอนกินเลยตินี่
นอนกินแล้ว
เด้อพี่น้อง งัวที่เฮาเอาขึ้นมื้อนั้นล่ะนี่ อัปเดตอีก มันลุกได้แล้วเนาะ แม่นบ่
เอา มันยืนได้อยู่ แต่ว่าบัดเวลามันนอนลงอีก มันยืนเอาเองบ่ได้
โอ้ มันยืนเอาเองบ่ได้ เวลามันนอนลงมันลุกขึ้นเอาเองบ่ได้ แต่ว่ามันยืนได้แล้ว บัดนี้สิมาซอยมันเอาขึ้นซั่นติบัด
เอาขึ้นให้มันยืน
โอ้ ขึ้นให้มันยืน เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งเพิ่นเอางัวขึ้นเด้อ ลุกขึ้นยืน งัวโตมันนั่นล่ะพี่น้อง บ่ทันเซาคักดอก มันก็บ่ตื่นเสียงละโตจักหน่อยเนาะ อัปเดตงัวเด้อพี่น้อง อัปเดตงัวโตขึ้นมื้อนั้นเด้อ บ่ทันได้เซา แต่ว่าอันลุกได้ แต่ว่ายืนได้บ่ได้ ยืนได้ แต่ว่าเวลานอนลงอีกแล้วมันลุกบ่ได้อีกเด้อ เพิ่นก็พยายามซอยมันอยู่เด้อพี่น้อง เพิ่นพยายามซอยมันอยู่ เพิ่นบ่ได้ปาถิ่มเด้อพี่น้อง เพิ่นฮักคือลูกคือเต้านี่เด้อ ฮักงัวเพิ่น หญ้าเพิ่นก็ไปหามาให้มันกินเด้อ หญ้ามืดบ่อยาก เด้อพี่น้องเด้อ อัปเดตงัว โอ้ อันนี้ก็ตั้งอยู่ของเก่าตั้งมื้อนั้นเด้อพี่น้อง
ตั้งอยู่ของเก่า
ส่วนฉี่พร้อมแล้วเนาะ
ลุกขึ้น ตาดำลุกขึ้น
ลุกขึ้นเด้ออีหล่าเอ้ย ลุกขึ้น ลุกขึ้นแล้ว แต่ว่าเวลานอนลงลุกบ่ได้ ลุกเอาเองบ่ได้ แต่ว่ายืนได้เด้อพี่น้อง ได้ปล่อย
แล้วเขาเจอเขากี่แล้วนั่น
เขี่ยหญ้ามัน ลุกขึ้นกินหญ้าเด้อล่ะเด้อ ลุกขึ้นกินหญ้า อีหล่าอีคำเพิ่นเนี่ย ลุกขึ้นกินหญ้า เข่งแล้ว เข่งแล้ว ตึงแล้ว ตึงแล้ว
ลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุกขึ้น
<laughs> เอา เมื่อกี้นั่นติ่ง เอา เอา โยแล้ว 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 นี่เด้อ กองหญ้า หญ้า โยแล้ว เอ้า จึกจัก จุกจัก จุกจัก
ตาดำ ลุกขึ้นนี่เนี่ย
ว้าย มันสิลุกบ่ล่ะนะ นะ บาดเนี่ย มันสิลุกบ่ล่ะบาดเนี่ย ลุกอยู่ติ เอ้า เออ นั่นน่ะ โอ้ ลุกแล้ว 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 ลุกแล้ว
ดึงหางมัน
มันไปตั้งดากบนต้นนั่นน่ะ ไปตั้งดากนางโอโยเลยน่ะ <laughs> ซอยเหลืองัวลุกเด้อพี่น้อง บ่แม่นแนวอื่นเด้อ บ่แม่นว่าเฮ็ดทำลายมันเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่าทรมานมันเด้อ เอาให้มันลุก เอาให้มันลุกเด้อ โปรดเข้าใจเด้อพี่น้องเด้อ โปรดเข้าใจ ว้าย ตายแล้ว ลอกคาแล้ว <laughs> นี่ เอาไปลอกติดอ่ะ เออ เอา ยุดยุดขึ้นแล้ว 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 เนาะ จุกจัก จุกจัก มันใกล้สิจำลอกแล้ว มันสิลุกบ่เลย โอ้ มีไม้ส่วนอีกเนาะพี่น้อง ไม้ส่วน ส่วนใส่มัน ส่วนอันใดมัน
ส่วนดาก
ส่วนดาก เอา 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 หนึ่ง สอง จุกจัก จุกจัก
เจ้ามัดไว้คือเก่าอะ
บ่าวจงไปซอยเพิ่นเด้อ
เสียเราเลยนะ
บ่าวจง เด้อ บ่าวจงมาพอดีเด้อพี่น้อง บ่าวจง บ่าวจงก๋วยเตี๋ยวขึ้นไปนั่นล่ะ มาซอยเพิ่นนั่น มื้อนี้มาซอยกันอีก มาอัปเดต แล้วว่ามาอัปเดตงัวเนี่ย
เอาคุณไว้เลยเห็ดงาเสาเลย
ว่า
งาเสา
เดี๋ยวจะเพิ่มมือจะเพิ่มไม่ถึงมือก่อนให้
งาเสาเลยเอา
เอา ลุก
ลุกแล้ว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 
นี่มันอยู่นี่ละ
เออเอายืน
ไป
ยืนเดี๋ยว
หนึ่งสอง
เอาดีลกกัน
จะลงมือถึงยืนนี่ก็ยังไง
เอาเร็วๆเออเอาที่นี่ย่าง
เออย่าง
ยังไปยังไปเออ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 ยังแล้วยังแล้วน่าโอ้แน่นอนแน่นอนลุกได้แล้วพี่น้อง <laughs> ยืนได้แล้ววะ โอ้ยมัน
ได้เห็นมันแห้งแล้ว
ยืนได้แล้วพี่น้องมันสิกินหญ้าได้บ่แต่ว่ามันกินหญ้า
เดี๋ยวมันเป็นเดือนเหรอ
โย
ของพี่รันเป๊ะ
ยัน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 หลอกเลยติวัน ยันออกมันยืนได้แล้วมันบ่ล้มอีกติยันล้มอ่ะ โอ้ นะพี่น้องเอามันลุกซื่อๆเด้อพี่น้องบ่ได้แขนอะไรคือเก่าบ่ได้มันไข้เนี่ยก็เก่าแล้วว่าซั่น ไข้เนี่ยก็เก่าแล้วมีแต่มันสิเศร้าแล้วบ่ได้
บ่นั่นเลยแล้วอันเฮาเอาไว้จังซี่แล้วบัดนี้มันก็ย่างถอยหน้าถอยหลังอยู่นี่จง
ใครเชียวยังวะ
นะก่อน
เชียวยังวะเหรอ
เกี่ยว
เกี่ยวก็หาว่าย่ามนอนมันก็เกี่ยวเอียง
ว่าเกี่ยว
บ่เกี่ยวเยี่ยมมันก็ตายซะแล้วโอ้หมาน้อยอีกแล้ว
เกี่ยวยังอยู่ นอนเกี่ยวยัง
แม่นอนเต็งบาดที่มึง
ลมมาแล้ว
<laughs> ลมมาแล้ว ผู้เรียนว่าวลมมาแล้วว่าบ่อยากเรียนว่าว
ไม่แรงดี
เรียนแล้วเฮาอยากเรียนอยู่ในเฮาแม่
จงมันก็นั่น
ไม่ได้เบิ่งหลายมื้อได้เรียนว่าวก็ได้
ท่านนี่แข็งแรงทีเนาะ
เขาเคยลานโดนบ่
เป็นแป๊กหลายแป๊กเดือนปะ
นี่ นี่คือกันหลาว่าเนาะ
คอยลุกเองได้
เออ นี่คือกันละ
ลุกเองได้ก็มาตายถ้าเขาตามลมซะมัน
นี่
ลุกได้แล้วเด้อพี่น้องได้แล้วได้แล้ว ก็เบิ่งเล่าสิกินหญ้าไปจังบัด เล่าสิกินหญ้า
มันบอกจากนางร้านเพื่อนครับ บอกจากร้านได้ยืนคือเดี๋ยว
อยู่สิได้ล่ะ มัน
บ่
มันออกเนาะ
ไว้มันออกแม่นคัน เลยเอาไม้มากันไว้กูยามันถอยไปยามันล้มนะ
มันคือบ่กินหญ้ามันอิ่มแล้ว
อิ่ม
มันทันอยาก
โอ้มันบ่ทันอยากติ
มาหาเนื้อมันกินวะ
โอ้มันเหลียวเบิ่งอยู่ <laughs> เหลียวเบิ่งมีใจอยู่เด้อล่ะ เออ
กิน
แท่งหนังหูไม้ต้น
หึ
แท่งหนังหูไม้ต้นแบบนี้
ไม่มึง
มันดังมันตะกี้มันนั่น
เขาแทงใน
ดักเขาแทงใน
เขาแทงใน
จับไปเหรอมึงแทงในนี่
เขาแทงในมันเป็นหยังแทงหูดังวะ
บ่ได้มันนั่น
จับไม่ครับลม
แทงในบ่ลมแล้วนี่
โอ้ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วบัด แทงหูดังในมันแพ้ เวลาจับมันเจ็บมัน สิล้ม เด้อพี่น้อง มันกินอาหารเสริม
เอาขึ้นแล้ว บ่นอนง่ายแล้ว
เด้อ มันกินอาหารเสริมแล้วเด้อพี่น้อง มาอัปเดตเด้อ ลุกได้แล้วเด้อพี่น้อง ลุกได้แล้ว ยืนเอาเองก็ได้ แต่ว่าถ้ามันนอนลง มันสินอน มันสิลุกเอาเองบ่ได้ คนต้องซอยมันขึ้น เพิ่นว่าสิใช้เวลาอยู่ประมาณเท่าใด ประมาณเดือนหนึ่งหรือ 2 เดือนก็ยาย เดือนกว่านะ เดือนหนึ่งเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันเคยเป็นอยู่เด้อพี่น้อง งัวไทบ้านนี่ งัวไทบ้านเคยเป็น เพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้คือกันเด้อ มันก็เซาไปว่าซั่นเถาะ มันสิค่อยแข็งแรงขึ้น ก็สิใช้ยาบำรุงแหน่ ใช้อิหยังบำรุงแหน่ล่ะพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่าทรมานมันเด้อพี่น้องเด้อ เฮาซอยมันเด้อพี่น้องเด้อ ซอยอยากให้มันย่างได้นั่นล่ะ บ่แม่นเฮาเฮ็ดทรมานมันว่าซั่นเถาะ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ตัวนั้นเด้อพี่น้อง ตัวนั้นตะกี้แหละ ตัวเฮาเอาขึ้นมานั่นล่ะเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อพี่น้องเด้อ ลุกได้แล้ว แต่ว่าเวลามันนอนลงมันลุกเอาเองบ่ได้ซื่อๆ บัด แต่ว่าเวลาเฮาเอาขึ้นแล้ว อัน ได้ปลดล็อกปลดหยังออกไว้ มันก็ยืนเอาเองได้ว่าซั่นเถาะพี่น้อง โอ้ น้ำก็อยู่โอ่งนี่ น้ำให้มันน่ะ สำบายเนาะ โอ่งสมัยซุมื้อนี่แก่ออกมาแต่บ้านพุ้นเด้อพี่น้อง เอามาไว้ท่งไว้ท่าหมด เพราะว่าคนกินน้ำก็ปุกหมดแล้ว ตู้น้ำมาเลี้ยงงัวใส่ก็ไว้ไถงัวกินยามนั่นล่ะ เป็นของ เป็นโอ่งงัวไปแล้ว โอ่งน้ำใส่ไปแล้ว โอ้ หมาน้อยเหรอ อิหยังก็ชื่อมัน ชื่อว่าไงก็ ข้อยลืมชื่อมันแล้ววะ
เลี้ยง เลี้ยง เลี้ยง
เฮ้ย เฮ้ย มา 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 มา
เลี้ยง มาพี่มา
เออ เออ นั่นๆๆ เออ นั่นน่ะฮักเนาะ
เลี้ยง เลี้ยง เลี้ยง
เออ พุ้นล่ะ เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตให้เบิ่งส่ำนี้เด้อพี่น้อง ว่างัวลุกได้แล้ว แต่ว่าลุกแล้ว เวลามันนอนลงมันลุกเองบ่ได้ซื่อๆ เพิ่นก็สิคอยช่วยเหลือมันไปเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นบ่ได้ปะปล่อยถิ่ม บ่ได้ทรมานสัตว์เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชม สวัสดีเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ มา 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 มานี่ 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 มา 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 พี่ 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 เออ นะ หมาน้อยแต่น่าฮักนะพี่น้อง หมาพันธุ์ใดบู๊ ตัวน้อยหนึ่ง มันฝนก็หลายๆ